สวัสดีครับ Welcome to Dek United นะครับ ผมไมเคิลครับ
สวัสดีครับ ผมต่อครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ พวกเราเด็กยูไนเต็ด วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ข่าวการซื้อขาย transfer plan แล้วก็ มี ข่าวของเทเลส ซานโชอัปเดต แล้วก็คริสมอลลิงโรเมโร ล่าสุด 4 คนนี้ที่มีข่าวอยู่ในช่วงเวลานี้อ่ะ เริ่มคนแรกเริ่มเมื่อข่าวแรก แมนยูเต็ด transfer plan
ก็รู้ว่า บอร์ดของ Manchester United เนี่ยก็เป็นพวก banker ใช่ไหมฮะ เป็นพวกนักธุรกิจ ก็เรื่อง
อือฮึ
เจรจาอะไรอย่างเงี้ยเขาเจรจาซื้อ นักเตะอะไรอย่างเงี้ยเขา ไม่ได้ไปเจรจากันเองนะฮะเหมือนชาวบ้านเขาอย่างเช่นเชลซีอย่างเช่นลิเวอร์พูลอะไรอย่างเงี้ยพวกเขามี Director of Football หมดนะฮะ
อือฮึ
พวกนี้ก็
อืม
ไปเจรจาเองแล้วก็ คุยเรื่อง contract กี่ปี จะจ่ายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แต่พวกเรานะฮะส่ง คนกลางไป เพราะว่าพวกเอ็ดวูดวูดกับแมตต์จัดเนี่ยเขา ไม่รู้เรื่องหรอกเขาก็เลยต้องส่ง agent กลางๆอ่ะนะ ไปเจรจากับ
อืม
agent ของนักเตะหลังจากนั้น คุยกันเรียบร้อยแล้วก็ตกลงกันแล้วก็ไปคุยกับสโมสร นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยมีแต่พวกเขาคนเดียวนะที่ทำอย่างนี้พี่
อืม
พวกเขาก็เอา ทนายไปด้วย
อือฮึ
นะมันอันนี้เป็นสิ่งที่แปลกมากนะฮะเป็นสิ่งที่
อืม
สโมสรอื่นมา
ไม่มีทีมไหนทำกัน
อะไรประมาณนั้นนะพี่ก็ พวกเขาก็ชอบ แบบ ว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยเป็น คลับที่เจรจายากมากเพราะว่าไอ้สองคนนี้ไม่รู้เรื่อง ง่ายๆนะฮะ
อืม
ถึง information ต้องเข้าไปใน agent กลางก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็มาถึงหูของ lawyer นะฮะแล้วก็มาถึงหูของไอ้สองคนนี้
อืม
พี่เข้าใจอย่างว่าทำไม
อืม
transfer plan ของเราเนี่ย
มันถึงช้า
มันถึงช้า เพราะนี่แหละเพราะเราไม่มี
อืม
director of football
มาหลายทอด
ใช่แล้วหลังจากสมมติว่าหลังจาก
อืม
transfer เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ เขาก็ต้องจ่าย agent fee เขาก็ต้องจ่าย
อืม
lawyer fee ก็คือเงินหมดเลยพี่
อืม
นี่แหละคืออาจจะเป็นเหตุผลที่เขา
อืม มันต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วอืม
ใช่อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเหตุผลเพราะว่า เขาอ่ะต้องเจรจาให้ถูกที่สุดให้ได้เพราะว่าต้องเอาเงินมาจ่ายพวกกลางๆเนี่ย
อืม
ก็เลย เวลา เราไปเจรจาอะไรอย่างเงี้ยถ้าหากคุณ คิดในสมองว่าเออทำไมพวกนี้ใช้เวลานานจังวะคือ ลิเวอร์พูลกับเชลซีนี่คือมีข่าวลือออกมาวันจันทร์แล้ววันอังคารนี่สายแล้ว
อืม
เพราะนี่แหละ
อืม
เพราะมันต้องผ่านหลายหูอ่ะ
อืม เพราะ Director of Football เนี่ยเขาสามารถไปเจรจานั่นคือหน้าที่เขาเจรจาตกลงเซ็นสัญญาเองอ่ะ
แล้วสุด ครับ ทุกอย่างพี่
ได้ทีเดียวคนเดียวจบ
อันนั้นคืองานของเขางานเดียวเลยก็คือหานักเตะให
อืม อืม
้ manager
ผู้จัดการทีม
แล้วก็ไปซื้อ
อืม
แค่นี้แหละคือทั้งปีอ่ะนี่คืองานของเขา
อืม อืม
นะเขาอาจจะ busy เขาอาจจะยุ่งแค่ช่วงเวลา
อืม
transfer window เปิดอ่ะ หลังจากนั้นเขาจะอยู่กับ
อืม
scout แล้วก็อยู่กับmanager อย่างเดียวเลย
อืม
นะฮะ
อืมอืม
ก็นี่แหละถึงทำให้แฟนแมนยูหงุดหงิดแล้วก็ถามว่าเออทำไมนานจังก็นี่แหละ
นี่ก็เหลือเวลาอีกแค่ ไม่ถึง สัปดาห์ละ ตลาดก็จะปิดละ
ก็ใช่อะพี่แต่ผมอันนี้ขอพูดจริงเลยนะผมดีใจมากอะพี่ผมรอไม่ไหวเลยเนี่ยผมอยากให้ window ปิดจริงๆอะพี่ผมเบื่อ นะ
อืม
ผมเบื่อเรื่องอะไรที่สุดผมเบื่อเรื่อง ข่าวที่ไม่ได้เป็นข่าวอะพี่เข้าใจป่ะคือมีแต่คนถามผม
อืมมาเรื่อยๆเรื่อยๆอืม
ใช่มีแต่คนถามผมว่าเออทำไมไมเคิลทำไม you ไม่ ทำ transfer เยอะกว่านี้วะวันๆนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมรู้ว่า 95%น่ะ
อืม
ข่าวที่ออกมาเนี่ย มัน bullshit ทั้งนั้นอ่ะมันมั่ว นะ
อืมอืม
แล้วผมจะไม่เอาไปใส่ในหูในสมองหรอกมันเสียเวลาพี่
อืม
นะ
อืม
คือสมัยเนี้ยพี่นะไอ generation ใหม่เนี้ยแล้วก็สมัยโซเชียลเนี่ยพี่
อืม
ไอสิ่งที่สำคัญที่สุดมันก็คือใครเป็นคนพูดแรก
อืม
พี่เข้าใจไหม ใครเป็นคนพูดแรก
นึกออก
แต่
ต้นเขาเรียกว่าต้นข่าวอืม
เขา จะถูกไหม เขาถูกไหมเขาพูดถูกไหมเป็นเรื่องจริงไหมอันนี้มาที่หลังนะพี่สำหรับผมนะ
อืม อืม
คนอย่างผมนะก็มันไร้สาระ
อืม
คือผมยอมที่จะไม่ใช่คนแรก แต่ผมยอมที่จะถูกแล้วก็
อืม
วิเคราะห์ให้มันละเอียดที่สุด
ชัวร์อืมอืม
พี่เข้าใจป่ะผมไม่เอาชื่อของผมออกมาแล้วก็มาแบบเอ็มบัปเป้จะมาปีหน้าแล้วก็เนย์ม่าตอนนี้
อืม
Messi is coming to Manchester United now ผมไม่อ่านเลยพี่ผมเห็นรูปผมก็ไม่ดูแล้ว
อืมอืม อืม
คือ so
มันไร้สาระนะข่าวเยอะ
มันไร้สาระอ่ะพี่เพราะฉะนั้น
เหมือนขายข่าวกันอ่ะอืม
ครับครับคือถ้าหากผมทำอย่างนั้นนะผมก็เหมือนช่องผมก็เหมือนช่องของเหมือนคนอื่นเนี่ย
อืม อืม
มันผมไม่ได้ว่าเขาทำอะไรผิดนะพี่อย่าเข้าใจผมผิดนะแต่แค่
อืม อืม
ผมอยากจะทำอะไรอื่นนะพี่ผมอยากจะตรงมากกว่าผมอยากจะเป๊ะมากกว่าแบบ
อืมอืม
ข่าวออกมาแล้วก็อ่านให้ทุกคนฟังอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีช่องอื่นที่ทำแบบนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นผมไม่อยากทำเหมือนเขา
อืมอืมนึกออก
นะ
อืม
อย่าว่าผมไปว่าเขาเลยไม่ใช่
อืมเข้าใจ
แต่แค่ผม I want to be different
ผู้ชมก็คงเข้าใจอืม
ผมอยากจะ different น่ะแค่นี้แหละ
โอเค อืมอืมอ่ะ
ครับ
มาเข้าถึง คนแรกก่อนเลยเทเลส
ครับ โอเค
กำลังดังเลย
โอเค Alex Telles นะฮะ
อืม
ก็ข่าวเมื่อเช้านี้ว่า เจรจากันเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วเจรจากับโพโต้เรียบร้อยแล้วตอนนี้คือแบบ
อืม
99% แล้วนะฮะเขาตกลงกันไว้แล้วแต่ข่าวออกมาแบบ
อืม อืม
The Mirror Daily News Manchester United Evening News Romano อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ ราคาเนี่ยยังมั่วซั่วพี่บางคนก็บอกว่า 18ล้านยูโรบางคนก็บอกว่า25ล้านยูโรคือ
อืม อืม
เขาอาจจะไม่ผิดหรอก แต่
อืมอืม
ไอคนที่บอกเขาอ่ะ อาจจะผิด <laughs> พี่เข้าใจไหม
อืม
เขาอาจจะโอเคexample เลยนะสมมุติว่า Manchester United ซื้อเขาได้มา20ล้านก็แล้วกันนะเอาเป็นว่า20ล้านก็แล้วกันคือ
อืม
Manchester United ก็อยาก save หน้าพี่แล้วก็บอกว่าอ๋อเราปล่อยข่าวออกมาให้ ดันคันคาโซก็แล้วกันนะคือเขาเป็น นักข่าวดังที่อังกฤษนะปล่อยให้ดันคันคาโซรู้ว่า20ล้านนะ
อืม อืม
sorry โทษที18ล้านนะแต่จริงๆแล้วมันประมาณ22ล้าน
อืม อืม
แค่อยาก save หน้าพี่เข้าใจป่ะ
อืมอืมคือเหมือนกับว่าอ่ะเฮ้ยเราซื้อมาได้ในราคาถูกเว้ย อะไรอย่างเงี้ย
แล้วโพโต้เขาก็ปล่อยให้นักข่าวของเขาอ่ะ
อืม อืมอืม
นะมาพูดว่าเอ้ยเราขายได้ 25ล้านเว้ยอะไรอย่างเงี้ยพี่เข้าใจป่ะคือ
ในราคาที่ อ่า
มันเป็นเกมแบบ
อืมอืม
นะถ้าเข้าใจเนาะ business เนาะ ใครๆก็อยากชนะอ่ะพี่
อืมอืม
เพราะฉะนั้นผมไม่ได้โทษนักข่าวหรอก
อืม
นะผมไม่ได้โทษนักข่าวเลยก็เขาได้ information มาเขาก็เขียนอ่ะเนาะ
อืม
แต่ตอนนี้ราคาแบบมั่วซั่วไปหมดเลยบางคนก็
อืม
15ล้านบางคนก็12ล้านก็มีอ่ะพี่
อืมก็เลยยังไม่รู้ว่าจะเชื่ออันไหนได้อืมอืม
แล้ว 25 ล้านก็มี แต่ตอนนี้อย่าเอาเรื่องราคาดีกว่า
เอาแค่ว่า 99%แล้วตอนนี้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
คือเรามีแค่กี่วันเองอะ ครับ 99% แล้วแต่
อืม
เทเลสก็อยากมาแมนยูเหมือนกันตอนนี้แต่ปัญหาก็คือ
อืม
นะฮะ คือพวกแฟนแมนยูเนี่ยต้องมาทรมานกับเรื่องนี้เพราะว่าไอ้สองคนควายนั้นอ่ะเขา
อืม
ไปบอกว่า คุณโอเคตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะก็คุณให้เวลา
อืมอืม
พวกฉันได้ไหม คือตอนนี้เราต้องขายนักเตะก่อน
อืม อืม
ที่จะ sign นักเตะใหม่
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารอคริส สมอลลิงไปโรม่าอยู่ ก่อนที่จะ
อืม ใส่คนใหม่เทเลสเข้ามา
ใช่ sign คนใหม่
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องรออาจจะรอถึงวันที่5ก็ได้พี่เดือนหน้า
อืม
เราไม่รู้เพราะว่าไอ้พวกบ้าเนี่ยมัน
อืม
ทำ business ไม่เป็น นะมันไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับบอลหรอก
อืมอืมนึกออก
เพราะฉะนั้นถ้าหากมีใครมาบอกถ้าหากไม่ใช่
อืม
โรมาโน่บอก here we go นะก็
อืม
ข่าวมัน <laughs> ไม่มีใครรู้หรอกเขาอยากแค่เป็นคนแรกก็แหละเขารู้ว่ายังไงเดียวนี้ก็ต้อง
อืม
complete
อืมอืม
แต่เขาอยากจะแบบเป็นคนแรกเพื่อเอาชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะแต่หากไม่ใช่โรมาโน่นะมันต้องเชื่อ
อืม
ก็ รอสโมลิงก่อน
อืม
ครับ
งั้นโดดข้ามมาสมอลลิงเลย
ครับ
สมอลลิงไปถึงไหนละ
ก็สโมลิง <laughs> ไอ้นี่คือสิ่งที่แปลกอะพี่คือ เวลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าไปในเจรจานะฮะเขาอยากจะเจรจาราคาที่ถูกที่สุด
อืมอืม
แต่เวลาสโมสรอื่นเข้ามาอยากจะซื้อนักเตะของเราเขาอยากให้แพงที่สุด แล้วจะดึงเวลาไว้อย่างนี้แหละคือไม่ยอมอ่ะพี่เข้าใจไหม
อืม อืม
คือมันตลกไหมล่ะ <laughs> ก็คือยูน่าจะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นนะเวลาเขามาซื้อเวลายูไปซื้อนักเตะนะแต่เวลา
อืม
ยูมา
จะขายจะขายเขาในราคาที่แพงอืมอืม
เวลายูจะขายเนี่ย ยูก็ขายแพง แล้วยูคิดว่าคนอื่นรู้สึกยังไง
อืม อืม
ก็เลยเนี่ยพวกเราก็เป็นโจ๊กอะตอนนี้เพราะเนี่ย พี่เข้าใจปะคือโรม่า
อืม
อยากจะจ่าย12ล้านแต่แมนยูอยากได้18ล้าน
อืม
แล้วก็มี เรื่องของ salary มันอีกนะเงินเดือนของมันอีกก็ที่แมนยูมันได้ 90 ปอนด์
อืม ก็เลยยังตกลงกันไม่ได้สักทีอืม
90ปอนด์ 900,000ไม่ใช่ 90,000 ปอนด์
90,000อืม
90,000ต่ออาทิตย์
สัปดาห์อืม
แต่สำหรับโรม่าเนี่ยมันแพง
อืม
สำหรับโรม่านี่มันแพงก็เลยต้องเจรจากันแบบประมาณว่านี่คุณ ฉันต้องจ่ายให้สโมลิงเท่านี้เท่านี้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะคุณลดราคาได้ไหมเพราะว่าสโมสรของเราไม่มีเงินขนาดนั้นโควิดนะอะไรเงี้ยก็เลยเนี่ยเจรจากันต่อกันแล้วกัน
อืม อืม
ไม่มีใครรู้หรอกว่าเมื่อไหร่สโมลิงจะไปแต่แค่รู้ว่าเขาตกลงกันแบบเกือบเรียบร้อยแล้วนะ
อืม อืม
คือมันเป็นวันเดือนอาทิตย์หน้าก็ได้ใครจะไปรู้ก็
อืม
เนี่ยเราต้องรอสโมลิง
เราถึงจะได้เตเลส
ครับ
เอ้ยน่าเหนื่อยใจแทนนะ
ก็เหนื่อยอะพี่
นี่ขนาดอ่ะ มาถึงคนต่อไป
ครับ
ซานโช นี่ก็ตั้งแต่ตลาดยังไม่เปิดจนตลาดจะปิดอยู่แล้ว
ครับ เบื่อเหมือนกันนะพี่ผมก็เบื่อเหมือนกัน
อืมไม่ถึงไหนสักที
ก็ข่าวล่าสุดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะ bid วันสองวันนี้แหละ
อืม
แต่ไอ้เงินที่ โดมุนอยากได้ก็คือร้อยยี่120,000ปอนด์ใช่ไหมฮะ เอ้ย
ร้อย
120 ล้านปอนด์โทษทีเออยูโรยูโรโทษที120
ยี่สิบใช่
ล้านยูโร
ใช่อืม
แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่าวล่าสุดก็คือ วันสองวันเนี้ยเขาก็จะ bid ใหม่
จะยื่นข้อเสนอเข้าไปใหม่
ใช่ประมาณ 108 ล้านยูโร
อืม อืม
นะฮะ คือ คือเวลาพี่จะซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยเวลาพี่ต้อง bid อะไรอย่างเงี้ยผมเข้าใจนะพี่ต้องเอาราคาที่ถูกก่อนใช่ไหมฮะ
อืมอืม อืม อืมอืม
คือใครจะโง่อะไป bid 120เลยนะฮะ
อืมอืม
อันนี้ผมเข้าใจว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำอย่างนี้อันนี้คือถูกต้องแล้วที่ทำอย่างนี้
อืมอืมอืม
แต่ไอสิ่งที่ไม่ถูกต้องอ่ะ ทำไมมึงไม่ทำ2 เดือนก่อนอ่ะ
อืม
มึงมาทำอะไรตอนนี้เหลือแค่กี่วันนี้เอง
อืม
พี่เข้าใจปะ
แล้วถ้าเขาไม่ตอบตกลงหรือเขาดึงเวลาจนให้ตลาดมันปิดไป
ใช่
ก็อดถือว่าอดไปจบ
ก็อดไปใช่แต่ผมเห็นข่าวเลยนะที่ออกมาอ๋อก็เราพยายามทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราให้เขาเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยอย่าเลยมึงมีทั้ง 2 เดือน
อืม อืม อืม
แต่มึงมาทำอาทิตย์สุดท้ายเนี่ย
พี่ว่ามันเป็นเกมอย่างหนึ่งนะมันเป็นเกมอย่างหนึ่งถ้าให้มองอีกรูปแบบหนึ่งก็คือผมกว่า
ครับ
อาทิตย์สุดท้ายละ
ครับ
เหมือนบีบดอกมูลว่า หมดแล้วถ้าอยู่ปฏิเสธรอบนี้อีกก็
อ่า
ไม่ได้ตังค์
อืม
108นี่คือ last deal ละ
last เดียวแล้วอ่า
อืม
แต่ผมเข้าใจอ่ะพี่
ถ้ายูถ้ายูไม่เอา ก็จบ
อืม แต่
เหมือนบีบดอกมูลเพื่อต้องการที่จะเอาชนะอ่ะถูกต้องเขาก็
ดอร์ทมุนด์ไม่อยากขาย
ในเมื่อเขาไม่อยากขาย
อืม
เขาก็อาจจะปฏิเสธก็ได้นั่นน่ะ
ใช่แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอาจแมนยูอาจจะใช้ต้องใช้เจดอนแซนโช
ใช้ซานโช
ถ้าหาก ใช่ ถ้าหาก
ใช้ซานโชเป็นคนกดดันสโมสรดอร์ทมุนด์
อันนี้คือแท็กอันนี้คือ
ถูกต้องไหม
tactic ของเขาตอนนี้
อืมอืม
ก็คือแบบเฮ้ย108 ล้านนะ เอ้ยเออ108
อืม
ล้านเนี่ยก็
อืม
ไม่ธรรมดานะ
อืม
ถ้าหาก you อยากมาจริงๆนะ you ไปคุยกับ เนาะ
สโมสรอยู่
สโมสรของ you กันละกัน
เฮ้ยฉันต้องการที่จะย้ายในราคานี้โอเคจบ ดิว
อันนี้แหละคือ tactic ของเขาอาจจะเป็น tactic ของเขา
อืม
นะแต่ถ้าหากแซนโชไม่ยอมแล้วโดมุนไม่เอา108นะพี่จบ
อืม อืม อืม
แล้วปีนี้ไม่มีใครแข่งกับเราเลยนะมีแต่เราคนเดียวแหละที่อยากซื้อแซนโช
อืม ใช่
แล้ว
แล้วคิดว่าปีหน้า
ดาร์เรนเฟลเชอร์
จะเหลือไหม
ดาร์เรนเฟลเชอร์ออกมาแล้วก็มาพูดว่า เออก็ถูกต้องแล้วอะถ้าหากใครจะซื้อ ใครจะใช้120มาซื้อ นักเตะแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือปีหน้าเรากลับมาเอาก็ได้โอ้ปีหน้าได้ยังไงอ่ะปีเนี้ยไม่มีใครแข่งกับเราเลยอ่ะเรายังซื้อไม่ได้เลยอ่ะ
อืม อืม
แล้ว
อืม
พี่ไปเอาอะไรไปสู้กับไอทีมใหญ่ๆในยุโรปอ่ะ พี่เข้าใจไหม
อืม เข้าใจปีหน้าไม่ต้องพูดถึง108
เออ
ล้านแล้ว120นี่เผลอๆถ้ามันโชว์ฟอร์มดีมันอาจจะต่ำไปด้วยซ้ำแต่ราคานี้
อืม
อืมแล้วสโมสรใหญ่ๆตั้งหลักได้เมื่อไหร่
ครับ
ไม่ต้องห่วงเรอัลมาดริดบาร์ซ่าปารีสแซงต์แชร์แมงโอ้เขาก็พร้อมที่จะ
ไม่ต้อง 100% นะพี่
มีเงินทุ่มมากกว่า120ด้วยซ้ำ
ใช่ เราไม่ได้หรอก
ตายตาย
ถ้าหากไม่ใช่ปีนี้ก็คือจบ
เออจบใช่จบ bye bye เลย
อืม ใช่
ฮ่าอ่ะ ก็รอลุ้นกันต่อไป
ครับ
สำหรับซานโชจน วินาทีสุดท้ายแล้วกัน คนนี้เป็นข่าว เมื่อไม่ถึงสัปดาห์ที่แล้ว โรเมโล หลังจากดีนเฮนเดอร์สันได้เข้ามาก็ ไม่มีพื้นที่สำหรับมือสองของเขาอีกต่อไป
ก็ตอนนี้ ข่าวออกมาวันนี้ว่าโรเมโรกำลังเจรจาเอเวอร์ตันสนใจแค่สนใจนะฮะยังไม่ได้ส่ง
อืม อืม
คนมาคุยกับโรเมโรหรือว่าคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาแค่สนใจเฉยๆเพราะว่าตอนนี้
อืม
จอร์แดนพิกฟอร์ดอ่ะก็คือ goalkeeper ของเอเวอร์ตันเขาฟอร์มไม่ดีอะเนาะเขาทำ
อืม
mistake เยอะมากเนี่ยไอ้สองเกมเนี่ย
อืม
ทำ mistake เพราะฉะนั้นแอนเจลอตตี้ก็คงแบบหา goalkeeper ใหม่แล้วตอนนี้
อืม
หรือว่าหาคนที่สองมากดดันพิกฟอร์ด
อืม
นะฮะก็เลยคิดว่าเอ้ยโรเมโร available นะอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืมอืม
you know Manchester United อยากขายประมาณ 6-9 ล้าน
อืมไม่แพงด้วย
แต่ปัญหาเดิมเลยครับพี่ก็คือ เงินเดือนของโรเมโรมันสูงเกินไป
อืม
เพราะฉะนั้นเอเวอร์ตันก็คงเจรจาราคาถูกมากแล้วก็เอาราคาแท้ๆนั้นนะไอ้เงินที่เหลือนั้นนะเอาไปให้โรเมโร
อืม
เพราะว่าตอนนี้เราขายคนไม่ได้เพราะว่าทุกคน เนาะเงินเดือนดีทุกคน
อืม
อย่างเช่นสมอลลิงอ่ะได้ประมาณ 100,000อ่ะต่ออาทิตย์อ่ะ
อืม
นะแต่ตัวเป็นจริงแล้วก็ Division 1 ทีมหรือว่าไอ้พวก ไบรตันพวกอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าหาก ฟิลโจนจะไป สโมสรนั้นจริงๆอ่ะเขาจ่ายแค่ประมาณ 10,000 นะ
ต้องยอม อืมต้องยอมลดค่าตัวลงขนาดนั้นเลยนะ
10,000 20,000อ่ะแค่นี้แหละ ครับคือเสียไป 80,000อ่ะพี่ยอมไหม
อืม
ถ้าหากไปพี่มัน
อยู่ นอนเล่นอยู่ในโรงพยาบาล
เออสบาย
ในเมืองแมนเชสเตอร์ก็ได้ตังค์เต็มๆอืม
ใช่ อ่านการ์ตูนคุยกับพยาบาล
ใช่ อืมสารทีมเราเนี่ยว่าเมื่อไหร่จะ
เนาะ เนี่ย ไม่มีวันนะพี่
นะ
ไม่มีวัน ไม่มีวันดีขึ้นถ้าหาก สองอย่างต้องเกิดขึ้นนะพี่หนึ่งถ้าหากเราได้ เจ้าของใหม่
อืม
แล้วเจ้าของใหม่เนี่ยไปไล่พวกควายนี่ออกหมดเลย
อืม
อันนั้นคือ scenario ที่ดีที่สุด
อืม
นะนี้รับรองเลยปี2ปีเนี่ยเรากลับมาสู้ลิเวอร์พูลกับไอ้แมนซิตี้ได้
อืม
หรือว่าสอง เจ้าของเนี่ย ไล่ Matt Judge and Ed Woodward ออกแล้วก็เอา Director of Football เข้ามา
อืม
นะเราอาจจะมีโอกาส นะปี2ปี3ปีอะไรอย่างเงี้ยมาสู้กับแมนซิตี้ได้
อืม
แต่ถ้าหาก สถานการณ์ยังเป็นปัจจุบันเนี่ยอย่างเงี้ยพี่เราก็4 5 7 4 5 7ทุกปีฮะ
อืม
ปีนี้เราออกจากแชมเปี้ยนส์ลีกปีหน้าเราซื้อคนใหม่แล้วก็เข้าไปแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วเวลาเราเข้าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วเราไม่ใช่ตังค์แล้วก็ออกมาอีกคือมันจะเป็นอย่างนี้ตลอด
อืม
แต่เงินกำไรอะไรของแมนเชสเตอร์เนาะสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะ ก็ ไม่ได้เสียไม่ได้ เท่าไหร่หรอกไม่ได้เสียเท่าไหร่เราเขาก็ยังได้เงินอยู่ดี
อืม
เอาเงินออกจากสโมสรอยู่ดี
เอากำไรออกไปใช้
ใช่
แต่ทุนนี่ยังติดแบงก์แต่ติดธนาคารอยู่ไม่จ่าย
โอ้ ไม่จ่าย คือเขาจะขายนะเชื่อป่ะสองอย่างหนึ่งเขาจะขาย
วุ่นวาย อืมอืม
อาจจะเป็นปีหน้าอาจจะเป็น10ปีแต่เขาจะให้ เจ้าของใหม่เนี่ยจ่ายค่านี้นั้นเชื่อไหม
อืม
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 แล้วสอง ทำไม เจ้าของยังไม่ไล่เอ็ดวูดออก
อืม
อันนี้ความคิดเห็นของผมนะฮะอันนี้ผมไม่ได้จากใครมาหรอกแต่มันผมใช้ common sense มากกว่านะ คือ เอ็ดวูดเนี่ยเป็นคนที่ทำ paperwork ให้พวกเกลเซอร์นี่ซื้อสโมสร ถูกต้องไหมฮะ
อืมอืม
ผมว่าเอ็ดวูดต้องทำอะไรผิดกฎหมายแน่ ที่จะสามารถซื้อได้แบบนี้ แล้วเอ็ดวูดเนี่ยรู้
อืม
ความลับรู้เรื่องอะไรเยอะแยะที่พวกเกลเซอร์ทำที่ผิดกฎหมาย
อืม
ผมว่าเอ็ดวูดเนี่ยแบล็กเมย์ เจ้าของแน่เลยถึงเจ้าของไม่กล้าไล่ออกพี่คิดดูดิสมมุติว่าพี่ทำงานให้ผมใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วผมให้เงินพี่นะ10,000ไปแล้วบอกว่าให้
อืม
กูให้มึงเงิน10,000ไปเนี่ยมึงไปทำให้ business ของกูแม่งโตขึ้นดิ แล้วพี่เอา10,000นั้นไปอ่ะพี่ใช้เงินนั้นไปอ่ะ
อืม
แต่ business ของผมเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมอาจจะเสียกำไรด้วยซ้ำ
อืม อืม
แต่พี่ยังทำงานให้ผมอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
อืม
ถูกต้องป่ะพี่อาจจะมีรูปที่ผมไปมีเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ป่ะ
อืมอืม
ที่พี่ยังมีงานเนี่ยเออ
อืมอืม เอาไว้แบล็กเมย์ นึกออก
ใช่ไหมล่ะมันเป็นไปไม่ได้อ่ะอยู่ใช้เงินของฉันขนาดเนี้ย
อืม ก็ไม่แน่ก็อาจจะเป็นไปได้อย่างที่ยูคิด
เออ
อืม
เราไม่ได้เรื่อง
อืม อ่ะ ก็ พอกัน สำหรับคลิปนี้เท่านี้
ครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยว ว่ากันใหม่คลิปหน้า สำหรับคืนวันเสาร์ ที่จะเจอกับไบรตันเนาะ
ครับ โอเคครับ
ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถ้าหากชอบวิดีโอของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับใช่ไหมลูก Good boy. <laughs>